เฮ้ยอยู่ด้วย
ลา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  ตั้งแต่เราอมตังพ่อนั่งโง่ของเราเนี่ยแล้วก็มีตังซื้อลูกตาตลอดเลย กลับไปกินบ้านแล้วกัน ลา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  เฮ้ย สวยแล้ว พ่อครับพ่อกำลังจะไปไหนเหรอ ผมกำลังจะกลับบ้านไปทำการบ้านพอดีเลยครับพ่อ
แล้วแกไปไหนมาเนี่ย
เออเออ ผมผม ผมไปบ้านเพื่อนมาครับ
บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนแกอยู่ร้านขนมไง
พ่อครับ ผมไปก่อนนะครับพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ด้วย เฮ้ย แกมาเลยนะแกมาให้ฉันฟาดซะดี
โอ้พ่อเรื่องแค่นี้เองอ่ะไม่ต้องทำเป็นเรื่องใหญ่หรอกเราเป็นพันธมิตรกันเถอะนะไม่ต้องลงไม้ลงมือกันหรอก
แกต้องเจอฉันละ
อย่าเข้ามานะพ่อ
เฮ้ย เฮ้ย
ออกไปออกไปออกไปพ่อ
เฮ้ย
ออกไป
เฮ้ยเฮ้ยลูกที่นี่มันสถานที่ก่อสร้างนะมันอันตรายลูก
สิ่งที่อันตรายที่สุดตอนเนี้ยก็คือพ่อแหละ
เฮ้ย
ออกไป
นิ้วไว้
ออกไป
เฮ้ย
ไปพ่อ
เฮ้ย เฮ้ยลูก
โอ้
เนี่ยพ่อบอกแล้วมันอันตรายลูกพ่อลงไปช่วยนะ
โอ้
เฮ้ย
พ่อ มันเข้าไปลึกกว่าเดิมอีก
พ่อไม่ตั้งใจลูก พ่อช่วยลูก
พ่อมันไม่ออกพ่อ
ทำไงดีวะ
โอ้
เฮ้ย ต้องช่วยด้านหลังซะละ
โอ้พ่อ
เอาละหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง เฮ้ยลูกเป็นไงบ้าง
พ่อ พาผมไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
อุ้ยพ่อว่าไม่ต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยที่คล่องเลยแบบเนี้ย
โอ้ ไปโรงพยาบาลเถอะพ่อนะ
ไปลูก เฮ้ยบอกแล้วว่ามันอันตราย